วิธีกำจัดอกุศลวิตก5ประการ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้หมั่นประกอบอธิจิต ควรมนสิการถึงนิมิต5ประการตามเวลาอันสมควร นิมิต5ประการเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย เมื่อภิกขุในธรรมวินัยนี้อาศัยนิมิตใดแล้ว มนสิการนิมิตใดอยู่ วิตกทั้งหลายอันเป็นบาปอกุศล ประกอบด้วยฉันทะบ้าง โทสะบ้าง โมหะบ้าง ย่อมเกิดขึ้น ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นควรมนสิการนิมิตอื่นจากนิมิตนั้น อันประกอบด้วยกุศล เมื่อเธอมนสิการนิมิตอื่นจากนิมิตนั้น อันประกอบด้วยกุศลอยู่ วิตกอันเป็นบาปอกุศล ประกอบด้วยฉันทะบ้าง โทสะบ้าง โมหะบ้าง อันเธอย่อมละเสียได้ ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ เพราะละวิตกอันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้นได้ จิตย่อมตั้งอยู่ด้วยดี สงบ เป็นธรรมเอกผุดขึ้น ตั้งมั่นในภายในนั้น ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนช่างไม้ หรือลูกมือของช่างไม้ผู้ฉลาด ใช้ลิ่มอันเล็ก ตอก โยก ถอนลิ่มอันใหญ่ออก แม้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่ออาศัยนิมิตใดแล้ว มนสิการนิมิตใดอยู่ วิตกทั้งหลายอันเป็นบาปอกุศล ประกอบด้วยฉันทะบ้าง โทสะบ้าง โมหะบ้าง ย่อมเกิดขึ้น ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นควรมนสิการนิมิตอื่นจากนิมิตนั้น อันประกอบด้วยกุศล เมื่อเธอมนสิการนิมิตอื่นจากนิมิตนั้น อันประกอบด้วยกุศลอยู่ วิตกอันเป็นบาปอกุศล ประกอบด้วยฉันทะบ้าง โทสะบ้าง โมหะบ้าง อันเธอย่อมละเสียได้ ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ เพราะละวิตกอันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้นได้ จิตย่อมตั้งอยู่ด้วยดี สงบ เป็นธรรมเอกผุดขึ้น ตั้งมั่นในภายในนั้น ภิกขุทั้งหลาย หากว่าเมื่อภิกขุนั้นมนสิการนิมิตอื่นจากนิมิตนั้น อันประกอบด้วยกุศลอยู่ วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้าง โทสะบ้าง โมหะบ้าง ยังเกิดขึ้นเรื่อยๆทีเดียว ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นควรพิจารณาโทษของวิตกเหล่านั้นว่า วิตกเหล่านี้ล้วนแต่เป็นอกุศลแม้อย่างนี้ วิตกเหล่านี้ล้วนแต่เป็นโทษแม้อย่างนี้ วิตกเหล่านี้ล้วนแต่มีทุกข์เป็นวิบากแม้อย่างนี้ ดังนี้ เมื่อเธอพิจารณาโทษของวิตกเหล่านั้นอยู่ วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้าง โมหะบ้างอันเธอย่อมละเสียได้ ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ เพราะละวิตกอันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้นได้ จิตย่อมตั้งอยู่ด้วยดีสงบเป็นธรรมเอกผุดขึ้น ตั้งมั่นในภายในนั้น ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนหญิงสาวหรือชายหนุ่มที่ชอบแต่งตัว รู้สึกอึดอัดระอาเกลียดชังต่อซากงูซากสุนัขหรือซากมนุษย์ซึ่งผูกติดอยู่ที่คอแม้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายภิกขุก็ฉันนั้นเหมือนกัน หากเมื่อเธอมนสิการนิมิตอื่นจากนิมิตนั้น อันประกอบด้วยกุศลอยู่ วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้าง โมหะบ้างยังเกิดขึ้นเรื่อยๆทีเดียว ภิกขุทั้งหลายภิกขุนั้นควรพิจารณาโทษของวิตกเหล่านั้นว่า วิตกเหล่านี้ล้วนแต่เป็นอกุศลแม้อย่างนี้ วิตกเหล่านี้ล้วนแต่เป็นโทษแม้อย่างนี้ วิตกเหล่านี้ล้วนแต่มีทุกข์เป็นวิบากแม้อย่างนี้ดังนี้ เมื่อเธอพิจารณาโทษของวิตกเหล่านั้นอยู่ วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้าง โมหะบ้างอันเธอย่อมละเสียได้ ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ เพราะละวิตกอันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้นได้ จิตย่อมตั้งอยู่ด้วยดีสงบเป็นธรรมเอกผุดขึ้น ตั้งมั่นในภายในนั้น ภิกขุทั้งหลาย หากว่าเมื่อภิกขุนั้นพิจารณาโทษของวิตกเหล่านั้นอยู่ วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างยังเกิดขึ้นเรื่อยๆ ภิกขุทั้งหลายภิกขุนั้นพึงถึงความไม่นึกไม่ใส่ใจวิตกเหล่านั้น เมื่อเธอถึงความไม่นึกไม่ใส่ใจวิตกเหล่านั้นอยู่ วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้าง อันเธอย่อมละเสียได้ ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ เพราะละวิตกอันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้นได้จิตย่อมตั้งอยู่ด้วยดีสงบเป็นธรรมเอกผุดขึ้นตั้งมั่นในภายในนั้น ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษผู้มีจักษุ ไม่ต้องการจะเห็นรูปที่ผ่านมาเขาพึงหลับตาเสียหรือเหลียวไปทางอื่นเสียแม้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายภิกขุก็ฉันนั้นเหมือนกัน หากเมื่อเธอพิจารณาโทษของวิตกเหล่านั้นอยู่ วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้าง อันเธอย่อมละเสียได้ ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ เพราะละวิตกอันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้นได้จิตย่อมตั้งอยู่ด้วยดีสงบเป็นธรรมเอกผุดขึ้นตั้งมั่นในภายในนั้น ภิกขุทั้งหลาย หากว่าเมื่อภิกขุนั้นถึงความไม่นึกไม่ใส่ใจวิตกเหล่านั้นอยู่ วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างยังเกิดขึ้นเรื่อยๆ ภิกขุทั้งหลายภิกขุนั้นควรมนสิการสันฐานแห่งวิตกสังขารของวิตกเหล่านั้น เมื่อเธอมนสิการสันฐานแห่งวิตก สังขารของวิตกเหล่านั้นอยู่ วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้าง อันเธอย่อมละเสียได้ ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ เพราะละวิตกอันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้นได้จิตย่อมตั้งอยู่ด้วยดีสงบเป็นธรรมเอกผุดขึ้นตั้งมั่นในภายในนั้น ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษพึงเดินเร็วเขาพึงมีความคิดอย่างนี้ว่าเราจะเดินเร็วทำไมหนอถ้ากระไรเราพึงค่อยๆเดินเขาก็พึงค่อยๆเดิน เขาพึงมีความคิดอย่างนี้ว่าเราค่อยๆเดินไปทำไมหนอถ้ากระไรเราควรยืน เขาพึงยืน เขาพึงมีความคิดอย่างนี้อีกว่าเราจะยืนทำไมหนอถ้ากระไรเราควรนั่งเขาพึงนั่ง เขาพึงมีความคิดอย่างนี้ว่าเราจะนั่งทำไมหนอถ้ากระไรเราควรนอนเขาพึงลงนอน ภิกขุทั้งหลายก็บุรุษคนนั้นเปลี่ยนอิริยาบถหยาบๆเสียพึงสำเร็จอิริยาบถละเอียดละเอียดแม้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายภิกขุก็ฉันนั้นเหมือนกัน หากว่าเมื่อเธอมนสิการสันฐานแห่งวิตกสังขารของวิตกเหล่านั้นอยู่ วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้าง อันเธอย่อมละเสียได้ ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ เพราะละวิตกอันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้นได้จิตย่อมตั้งอยู่ด้วยดีสงบเป็นธรรมเอกผุดขึ้นตั้งมั่นในภายในนั้น ภิกขุทั้งหลายหากว่าเมื่อภิกขุนั้นมนสิการถึงสันฐานแห่งวิตกสังขารของวิตกแม้เหล่านั้นอยู่ วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างยังเกิดขึ้นเรื่อยๆ ภิกขุนั้นพึงกัดฟันด้วยฟันดุลเพดานด้วยลิ้น ข่มบีบคั้นบังคับจิตด้วยจิต เมื่อเธอกัดฟันด้วยฟันดุลเพดานด้วยลิ้นข่มบีบคั้นบังคับจิตด้วยจิตอยู่ วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้าง อันเธอย่อมละเสียได้ ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ เพราะละวิตกอันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้นได้จิตย่อมตั้งอยู่ด้วยดีสงบเป็นธรรมเอกผุดขึ้นตั้งมั่นในภายในนั้น ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษผู้มีกำลังมากจับบุรุษผู้มีกำลังน้อยกว่าไว้ได้แล้วบีบกดเค้นที่ศีรษะ คอหรือก้านคอไว้ให้แน่นแม้ฉันใด ภิกขุก็ฉันนั้นเหมือนกัน หากเมื่อเธอมนสิการถึงสันฐานแห่งวิตกสังขารของวิตกเหล่านั้นอยู่ วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างยังเกิดขึ้นเรื่อยๆ ภิกขุนั้นพึงกัดฟันด้วยฟันดุลเพดานด้วยลิ้น ข่มบีบคั้นบังคับจิตด้วยจิต เมื่อเธอกัดฟันด้วยฟันดุลเพดานด้วยลิ้นข่มบีบคั้นบังคับจิตด้วยจิตอยู่วิตกอันเป็นบาปอกุศล ประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้าง อันเธอย่อมละเสียได้ ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ เพราะละวิตกอันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้นได้จิตย่อมตั้งอยู่ด้วยดีสงบเป็นธรรมเอกผุดขึ้นตั้งมั่นในภายในนั้น ภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้เรากล่าวว่าเป็นผู้ชำนาญในทางเดินของวิตก เธอจักจำนงวิตกใดก็จักตรึกวิตกนั้นได้ จักไม่จำนงวิตกใดก็จักไม่ตรึกวิตกนั้นได้ เธอนั้นตัดตัณหาได้แล้วคลี่คลายสังโยชน์ได้แล้ว ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้แล้วเพราะละมานะได้โดยชอบ